ลูกนี้ลูกที่หกที่ได้ตุ๊กตาใหญ่หรือบ่ได้อยู่ที่ลูกนี้
จึด
เรียบร้อยหกลูกพี่น้องตากล้องของเบิ่งใกล้ๆ
อ้าวลุงมหาเราซ้อมเลยเด้อบาด
หนึ่ง สองเขา สาม สี่ ห้าหก
เออ
ผ่าน
ลุงมหาสิพามาทดสอบ ก่อนสิไปงานประจำปีบุญปักแซงมันต้องมีการสอบนะลุงมหา
มันต้องมีการซ้อม
โอ้ยพูนเราสิไปเฮ็ดเอาพ่อค้าแม่ค้าลูกโป่งเตรียมรบเด้อปีนี้เด้อ <laughs> งานประจำปีบุญปักแซงพี่น้องเก่ามือเก่าคืน
เออนั่นละแจมตรงนี้ละเออ
ตอนนี้ลุงมหาซ้อมแล้ว ลุงมหาซ้อมแล้วลูกดอกกี่ดอกลุงมหา
หกลูก
หกลูกคันแตกหกนี่คือผ่านเนาะ
คือผ่านเออ
มันสิมันสิมันสิเสียบอยู่ว่าตัวนี้นี่
นั่นละโอเคบานเนี่ยเออ ระยะเขาซ้ำนี่บ่
เออประมาณนี้แหละ
ซ้ำนี่เนาะ
อ่ะลุงมหาเราซ้อมแล้ว
เออซ้ำนี่เออ
เราสิไปจัดการ
เฮายืน
เอาตุ๊กตาแล้ววะ
เฮายืนบ่ได้เฮาต้อง เฮายืนแบบนี้บ่ได้เฮาต้องอยู่ที่
เออ
อืม
เฮ็ดจะได้ก็ได้ว่าแต่มันแตกลุงมหาเอาลอกจากลูกดูมันสิเสียบอยู่บ่
เออ เอาลูกนี้ละลูกกลางเป่าที่ไงเนี่ย
อ่าทดทดสอบเบิ่งก่อน
เออ
โอ
โป้ง้ โอ้พลาดอยู่ลูกเดี๋ยวเสียมุมเนี่ยเออ
อ่าแตกคือเก่าเนาะ
แต่คือเก่าเออ
เอา
เดี๋ยวสิเขียนหมายเลขใส่นำ มันจังบ่คุ้มเครือ
เอาคู่กัน
โอ้ยแตกอยู่แตกอยู่
บ่แตกซ้ำนะถือว่าบ่แตก
ฮะ
บ่แตกบ่ โอ้ขึ้นเทิงโพดเว้ย
โอ้ยเวียดเวียด
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ซ้อมเนาะอ่า
เออการซ้อม
เอา
บานนี้เอาจริงละบานเนี่ย
เอาจริงเด้อบาดนี้
เออ
พ่อค้าแม่ค้าลูกโป่งเตรียมโลดปักแซงนี่
หนึ่งลูก
อ่าหนึ่งลูกแล้ว
สองลูก
อ้าวแตกสอง
สามลูก
อ้าวแตกสาม เอ้าลุงมหาเอาจริงได้หรอ
สี่ลูก
อ้าว
ห้าลูกโอ้ยพลาดเลยเอาโอ้ยมุมน้อยคือพลาดคือพลาดวะ
อ้าวเฮ้ยพลาด
ลูกหกบ่เหลือ
เออโอ้ยพลาดลูกเดียวลุงมหาน่ะ
ลูกที่ลูกที่หกที่ได้ตุ๊กตาใหญ่หรือบ่ได้อยู่ที่ลูกนี้
จึด
เรียบร้อยหกลูกพี่น้องตากล้องของเบิ่งใกล้ๆ
อ้าวลุงมหาเราซ้อมเลยเด้อบาด
หนึ่ง สองเขาสาม สี่ ห้าหก
เออ
ผ่าน
โอ้ผ่านลุงมหาว่ะอ้าวไม่ลุงมหาไม่สอบไหม มันต้องสอบมือเลย ก่อนสิไป ทำการเนาะ ลุง
มือเปิดงานมือแรก
เปิดงานมือแรกบุญปักแซงเนาะ
เออ บุญปากแซง เขาต้องซ้อมไปก่อน
อ้าว พ่อค้าแม่ค้าตุ๊กตาเตรียมปบด้วยเห็นลุงมหาไปดิเด้อ <laughs> เราซ้อมหนักเลยตอนนี้
เดี๋ยว ไอ้เพิ่น เขียนเบอร์ก่อน
อ่ะ เป็นการซ้อมครับผม แต่หกนี่คือผ่านเนาะลุงมหาเนาะ
ผ่านเออ
เออ
เพราะว่าโยหันมัน
แต่บ่แน่เด้ลุงมหาเทื่อ
ของของเพิ่นนั่นหาลูก
เทื่อลูกดอกเขาเขาผลให้มันปูได้บาดนี่คือสิแตกบาด
เฮาใส่แห้ง
แม่นบ่ อ่าเฮาสอบมันก็ถือว่าแตนแม่นเนาะ
แต่แม่นเอาความแม่น
เราจะแม่นเออ
เอา
อืม
เอาลุงมหา
เอาเริ่ม
หกลูกเนาะ
ลูกที่หนึ่ง
ไป
เบอร์แปด
โอ้ แตกอยู่แตกอยู่
เออ
ถือว่าแตกอยู่
ลูกที่สองเบอร์หก
เบอร์หก
โอ้โห
เอา ถือว่าแตก
ลูกที่สามเบอร์เก้า
อุ้ยจืด
จึดโอ้
โอ้
ลูกที่สี่เบอร์ห้า
เบอร์ห้า
อืดจืด
เอาเบอร์สามผ่านเออได้
เอาถือว่าตรงอยู่
เอาเบอร์
ถือว่าแตกอยู่
ห้า
จืด
เอาพลาดลุงนี่
แตกแตกแตกถือขอบก็แตกเออ
ผ่านสำนันบ่ได้
ได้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 
เออ ฮะ
ต้องเข่าเป้าไหม
เขาในอยู่เขาในอยู่
ฮะ
เข่าเป้า
เอากุ้ยอยากว่าเซ็นเอามันมันทำเลยเจ้าว่ะเอา
เสียบเสียนเลย
เนี่ย
เนี่ยแหละถือไม้
ถือว่าแตกเออ
ถือไม้เขาโหลดแนวนี่ถือไม้
เออ
ถึงไหม
ถือไม้กับซ้ำนี่เขาต้องเอา เอาพวกกลาง
เอา
เอาเอากลม
เอาลูกที่หก
ตรงกลม
มักเบอร์ห้าวะ
โอ้ยได้เบอร์หก
ก็ได้ ถือเบอร์หก
พลาดลูกหนึ่งอีกแล้วลูกมาหาเจ้า เอาไหมลูกมาหาเอาแบบว่ามัน แบบบ่พลาดเลยนะหกลูก เอาเป่าได้ก็ได้ลูกมาหา
มันแตกไปแล้วนะตัวนี้
<laughs> ลูกมาหาเราสอบได้ได้บานสิไปล่าตุ๊กตา
ปากแซงนี่เจอกันสินะ
สิไปล่าตุ๊กตาให้ลูกให้หลาน
ปากแซงเจอกัน เอาเริ่ม
เอาลูกหนึ่ง ชึดอู้ลูกมาหาแตกอยู่เนาะ
เบอร์สาม
แตกอยู่แตกอยู่
เบอร์สอง
อ่าแตกอยู่
คันที่ว่าบ่มีฝีมือจะเอาเบอร์หนึ่งบาทเนี่ย
เอาเอาเบอร์หนึ่ง
คือลิ่มเถอะวะ บ่ได้ดอก เอาเบอร์ห้า
อ่าเบอร์ห้าแตกอยู่
เอาเบอร์เจ็ด
อ่า รอบนี้สิได้เบิดบ่
เบอร์หก
เอาลูกก็ถ่ายลูกมาหาเอาเลขหนึ่งซะเลขหนึ่งเอาเลขหนึ่งซะ
เบอร์แปด เบอร์แปดเอาลูกเอาเลขหนึ่งเนาะ
มันจังเลี้ยงเลยเอาบ่เบิ่งบ่ทดสอบความแม่นนี่
ยับมาทางนี้จักหน่อยว่า ทดสอบความแม่นครับผม เบอร์หนึ่งเรียบ
โอ้
ดูครับดู
เออเลี้ยงเลย
เรียงเลยหนึ่งสองสามห้าหก เจ็ด
โอ
แถวบนล้วนๆ
้ สุดยอดสุดยอดลูกมาหา
ผ่านครับผม
เออ